หลายคนนะครับรู้สึกท้อใจบอกว่าตัวเองเนี่ยสอบ TOEIC ไม่ผ่าน แต่ครูเบิร์ตเนี่ยอยากให้นักเรียนมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า จริงๆ แล้วไม่ใช่นักเรียนสอบไม่ผ่านนะ แต่นักเรียนเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการที่กำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จต่างหาก ยกตัวอย่างครับ สมมติมีนาย A มีพื้นฐาน TOEIC 0 แต่ต้องการได้ TOEIC 750 เขามีเวลาเตรียมตัวแค่วันเดียว พอไปสอบปั๊บได้ 200 คะแนน อีกคนหนึ่งชื่อนาย B มีพื้นฐาน0เหมือนกัน ต้องการคะแนน TOEIC 750 เหมือนกัน แต่เขาเตรียมตัวมาแล้ว 1 ปี พอไปสอบได้ 750 เป๊ะเลย นักเรียนบอกว่าก็ไม่แปลกนี่ ก็นาย B เตรียมตัวนานกว่า แต่ครูเบิร์ตอยากให้มองแบบนี้ว่า สมมตินะว่าเราเนี่ยให้นาย B ไปสอบตั้งแต่วันแรกที่เตรียมตัวเลย คิดว่าเขาจะได้ 750ไหมก็ไม่น่าจะได้ กลับกันให้นาย A เตรียมตัวสอบไปเลย 1 ปี คิดว่าเขามีโอกาสได้ 750 เพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นเยอะเลย บางทีอาจจะได้ 800 ก็ได้ การเตรียมตัวสอบ TOEIC ก็เหมือนการหยอดกระปุกออมสิน สมมุติว่านักเรียนตั้งเป้าว่า อยากจะเก็บตังค์ให้ได้ล้านหนึ่ง วันแรกเนี่ยหยอดไปเลยบาทหนึ่ง พอวันที่2ปั๊บไปหยิบค้อนมาทุบละ ทุบกระปุกแตก แล้วก็นับดู อุ๊ย ได้บาทเดียว เอาทำไมได้บาทเดียวทำไมไม่ได้ล้านนึงอะเอาอย่างนี้ก็หมายความว่าการออมมันไม่ได้ผลไปเนี่ยทำไมเราแย่แบบนี้ ถามว่าการคิดแบบนี้สมเหตุสมผลป่ะ ก็ไม่ใช่ไหมฮะ ดังนั้นการจะสอบ TOEIC ให้ผ่าน 1 เลยต้องเตรียมตัว 2 ต้องมีเวลาเพียงพอ แต่หนูไม่มีเวลานานขนาดปีหนึ่งอะครูเบิร์ตหนูมีเวลาแค่ 2 สัปดาห์ทำยังไงดี ครูเบิร์ตถามนักเรียนว่าต้องสอบ TOEIC ไหม2 สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องสอบไหมถ้าตอบว่าต้องสอบแน่นอน เจ้านายเร่งแล้วไม่สอบโดนไล่ออก ถ้าต้องสอบสู้สุดใจฮะทุกอย่างเป็นไปได้ โอกาสแม้จะน้อย แต่ไม่ใช่ไม่มีเลย มีนักเรียนหลายคนนะครับ เขาเคยได้ 400 คะแนน เตรียมตัว 2 สัปดาห์ไปสอบได้เพิ่มมา 700 กว่า มันก็มีนะ ไม่ใช่ทุกคนแต่มันมี เคยฟังยูทูบเบอร์คนหนึ่งฮะเขาเล่าว่าตอนก่อนเข้ามหาลัย ตั้งใจไว้เลยจะเข้าสายวิทยาศาสตร์ ปรากฏเปลี่ยนใจกระทันหัน เปลี่ยนไปเข้าสายศิลป์ต้องมาฝึกวาดภาพก่อนที่จะสอบอ่ะ1 เดือน แล้วตอนไปสอบเนี่ยวาดผิดโจทย์ด้วย แต่ทำไปเต็มที่นะ ปรากฏว่าผ่าน มันกำลังสื่อว่าถึงแม้โอกาสจะน้อย แต่ขอให้เราทำไปเต็มที่ฮะ เพราะอย่าลืมนะ การหยอดกระปุกไม่จำเป็นต้องหยอดเหรียญบาทก็ได้ บางทีเราพับแบงค์พันหยอดเข้าไปก็ได้ถูกไหมการเตรียมตัวสอบ TOEIC ถ้ามีเวลาน้อยทำยังไง นักเรียนต้องตรงจุดที่สุด ครูเบิร์ตแนะนำครับว่า grammar เรื่องที่ออกสอบโดยไม่ต้องแปลต้องแม่น 100%มีด้วยเหรอเรื่องที่ไม่ต้องแปล มี อย่างเช่นช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง be wing be3 have 3 ตอบลี่แบบนี้ออกบ่อยมาก อันนี้ต้องได้ หรือช่องว่างอยู่หลัง preposition แล้วให้ verb มาหมดคำตอบน่าจะเป็น gerund verb ing แบบนี้ต้องได้ อันนั้นเอาให้แม่นเพราะเหมือนได้แต้มฟรีทำอะไรได้อีก เราก็ต้องรู้เลยว่าข้อสอบช่วงนี้ออกอะไร ไปสืบมาฮะตามเพจติวเตอร์ต่างๆ ใน YouTube ต่างๆ เช่นคำศัพท์คำว่า trace ออกสอบนะคำว่า draw on ออกสอบนะ grammar เรื่อง if clause แบบครึ่งหนึ่งออกสอบนะ ไปตามสืบแล้วจดมาให้แม่นที่สุดสำหรับนักเรียนครูเบิร์ตดูในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อ The Update ได้เลยครูเบิร์ตสอนเอาไว้เยอะมาก สรุปประเด็นสำคัญในวันนี้นะฮะก็คือครูเบิร์ตอยากจะให้นักเรียนเนี่ยมองว่าถ้าเกิดไปสอบแล้วยังไม่ได้คะแนนตามเป้า ขอให้เปลี่ยนมุมนิดนึงเป็นว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการแห่งความสำเร็จ และถ้าเกิดเรามีเวลาน้อยเตรียมตัวไปสุดใจเลยฮะเหมือนนักมวยอะถึงแม้คู่แข่งจะกล้ามใหญ่ เรากล้ามบางเราก็ชกสุดใจ ไม่แน่เราอาจจะชนะ โอกาสน้อยไม่ได้แปลว่าเท่ากับศูนย์ครับ